เป็นไงฮะอ่ะสวัสดียามเช้าครับ โอ้ยมานี่มานี่ลูกมา นะฮะ นะ ตื่นแต่เช้าแล้วนะทานยังลูกทานยังนะฮะ กินอาหารแล้วนะ โอ้ยไปเที่ยวกลางคืนนะฮะเที่ยวแล้วก็ค่อยเพิ่งมาเพื่อนๆดูเขานะดูเขานะฮะ นั่นแหละ มีอยู่ไม่กี่ตัวครับนี่นะฮะ สองสามตัวนะครับเขาก็อยู่อย่างนี้นะ นะฮะนี่ ไม่ต้องร้องหรอกทำไมร้องล่ะ กินแล้วนะเมื่อกี้นี่กินแล้วให้ทานแล้วครับนี่ให้ทาน อาหารแล้วก็ชอบกินอาหาร เลือกกินอาหารนะครับบางทีอาหารเม็ด เขาก็ทานแต่ว่าก็บางที ก็ต้องเปลี่ยนอาหารเรื่อยๆนะฮะ ชอบเนี่ยมีอยู่แค่นี้แหละครับในตัวหนึ่งมานี่ลูกแม่มานี่มา อีกนี่ นะฮะ มาแล้วมาลูกมา ไม่ อ่ะอยู่ด้วยกันนี่ครับแค่นี้นะฮะดู ไม่ต้องอะไรมองกันหรอกนะฮะ นี่แหละอ่ะ ต้องทะเลาะกันหรอกครับนี่ก็ ไม่เอาลูกไม่เอาไม่ทะเลาะกันไม่ทะเลาะ ไม่เอา เขาก็หยอกกันเล่นนะฮะหยอกกันเล่น นี่เราพาชมครับเพื่อนๆนะฮะก็เป็น เลี้ยงเขาไว้เป็นเพื่อนนะฮะบางทีเขาก็ คลายเหงาบ้างนะครับ แค่นี้ นี่ สีดำครับสีดำเขา อันนี้ก็ชอบเที่ยวนะกลางคืนนะฮะ ไม่ค่อยอยู่หรอกนะฮะเที่ยวดีนะฮะดู ก็เที่ยวดีเที่ยวเก่งนะฮะ เที่ยวเก่งมากนะเที่ยวเก่งนะ เที่ยวเก่งนะครับ นะฮะเที่ยวเก่ง นะฮะ ก็เป็นธรรมดาครับบรรยากาศในช่วงเช้าก็เพื่อนๆนะฮะก็ เป็น ช่วงเวลานี้ก็อากาศก็เย็นๆนะฮะเช้าเย็นนะก็ถือว่าดีนะฮะดีมากอากาศ นะฮะก็ขอให้เป็นแบบนี้อีกหลายๆวันนะฮะ ฝนตกเมื่อ หลายวันมาแต่วันก็ทำให้อิทธิพลของความ เย็นนะในเรื่องของฝนเนี่ยเหมือนกับเรา ได้อยู่ใน พื้นที่ ได้รับอากาศที่ดีนะฮะอากาศที่ดีนะฮะ เข้ามาก็ดีนะคลายร้อนไปอีกได้เยอะนะครับเพื่อนๆครับ ก็พบปะเพื่อนๆนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่นะพบปะกันยืนยันตัวเองครับกับเพื่อนๆนะครับผมสวัสดีครับ